การเข้าฟิตเนสที่ผมห่างหายมานานแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร ไม่เข้ากับเราเลยอะ80 โลเงี้ยมีป่ะ พอโอ้โหเหี้ยยกไม่ได้เหมือนกันว่ะ โอ้ยโอ้ยเราได้อันเดียวนี่แหละ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ ให้คนเขาหามอย่างนี้กลับขึ้นรถนะเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ ไอเฮิร์บอีกครั้ง วันนี้มากับชุดที่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะ ก็คือชุดออกกำลังกาย ถึงแม้ว่าเราจะทำโรงงานอาหารเสริมแล้วนั้นเนี่ย ตอนนี้ถึงช่วงเทศกาลปีใหม่ เราต้องเปลี่ยนตัวเองปีใหม่นี้มาออกกำลังกายกับที่นี่ที่หนึ่งครับที่ผมคิดว่าเป็นที่ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักเลยก็คือ S365 Fitness ย้อนกลับไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เคยเป็นนักกีฬาเทนนิสของมหาลัย ตอนนี้ก็พยายามไปกลับไปตีเทนนิส แต่ว่าตีได้ครั้งสองครั้งนี่รู้สึกแบบมันปวดขาปวดแข้งแล้วล่าสุดเนี่ยก็คือแบบอยากจะโยนไม้แร็กเก็ตอะทิ้งไป มันเล่นไม่ไหวอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวเองกัน แล้วเรามาดูว่าการเข้าฟิตเนสที่ผมห่างหายมานานแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะ แล้วถึงแม้ว่าอาหารเสริมช่วยได้นะ แต่ผมว่าการกระทำของเราเนี่ยสำคัญที่สุดไปดูกันครับผม เอาล่ะมาเจอเทรนเนอร์ประจำฟิตเนสแนะนำตัวเองนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเทรนเนอร์ต้านะครับเป็น PT ประจำที่ครับ
PT ย่อมาจากอะไรครับ
Personal Trainer ครับ
ห่างหายจากฟิตเนสมานาน อันดับแรกผมควรทำอะไรบ้าง
ต้องชั่งมวลกล้ามเนื้อก่อนนะครับดูว่าเรามีมวลกล้ามเนื้อเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถึงจะไป fit test กันแล้วก็ก่อนอื่นนะครับเราจะถอดถุงเท้าแล้วก็รองเท้าก่อนนะครับเพื่อที่จะขึ้นชั่งนะครับ
เอาเหรอ นี่ผมอุตส่าห์ใส่ของใหม่มาเลยเนี่ย <laughs> ดูแล้วกันว่ารองเท้ายังใหม่ เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายอย่างนาน เครื่องนี้ก็ชื่อว่าเครื่องอะไรครับเนี่ย
เป็นInBody ครับ ไว้วัดมวลกล้ามเนื้อ ของร่างกายของเราครับพี่เป้สามารถลงได้เลยครับ
ได้แล้วนะ ปึ๊บ
อย่าง InBody Score เนี่ยข้อดีก็คือเราสามารถรู้ได้เลยว่าเรามีกล้ามเนื้อเท่าไหร่แล้วก็ไขมันเท่าไหร่เพื่อที่เทรนเนอร์ของเราจะได้วางแผนได้ถูกว่าควรต้องทำอะไรต่อ
เราสามารถเถียงได้ไหมครับว่ามันวัดผิด
ก็ สามารถได้ไหมครับ โอเคน้ำหนักของพี่เป้เนี่ยอยู่ที่ 83.1 เนาะแล้วก็กล้ามเนื้ออยู่ที่ 31.1 ไขมันจะอยู่ที่ 27.1 กล้ามเนื้อถือว่าสูงมากๆเลยครับไม่ได้ออกกำลังกายมากี่ปีแล้วครับ
ก็หลายปีแล้วนะ
ก็ยังคงกล้ามเนื้อได้อยู่
มีกล้ามเนื้อเหรอเนี่ย 34นี่คือกิโลเหรอ
ใช่ ใช่ครับนับเป็นกิโลเป็นหน่วยเป็นกิโลครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ body fat นี่จะเป็นหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ครับถ้าคนที่อายุมากแล้วมีกล้ามเนื้อประมาณเท่านี้ผมว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า
กล้ามเนื้อสมมติว่าน้อยหรือเยอะผมมีกล้ามเนื้ออยู่34กิโลต่อน้ำหนัก83เหรอใช่ไหม
ใช่ครับกล้ามเนื้อเนี่ยข้อดีของมันก็คือก็เหมือนเตาเผาของเรายิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะยิ่งเผาผลาญได้เยอะเวลาเรากินอะไรเท่านี้เราจะรู้สึกว่าเราหิวบ่อยกว่าคนทั่วๆไปเลยครับที่มีกล้ามเนื้อน้อยเปอร์เซ็นต์ body fat เนี่ยเลยค่า over มาแล้วถ้าเกิดเกินมากกว่า 35-40 ขึ้นไปเนี่ยอาจจะเกิดโรคได้ครับหลอดเลือดอุดตันหรือโรคอ้วนไขมันอุดตันอะไรพวกนี้ครับ
เกือบเกินแล้ว
ก็ในส่วน ของโปรแกรมในวันนี้เดี๋ยวจะลอง fit test ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่ากล้ามเนื้อแต่ละส่วนเป็นไงบ้าง
แล้ววันนี้เราจะเล่นอะไรดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราเล่น full body ก่อนเป็นการ fit test ว่า
คำว่า full body คือ
ก็คือเล่นทั่วร่างกายเลย
ไปดูกันครับเฮ้ยเรามาเจอเจ้าของฟิตเนสแล้วยกเบาๆอ่ะแนะนำเจ้าของฟิตเนสนะครับชื่อว่า
ชื่อว่าวุฒิครับฟิตเนสเป็นอะไรที่ชอบครับก็เล่นอยู่แล้วด้วยอาชีพหลักจริงๆก็เป็นเอเจนซี่ในการทำโฆษณา ฟิตเนสก็เป็นธุรกิจเสริมนะครับ
โอเคครับเมื่อกี้เห็นแล้วแหละว่าเขายกอันนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับโอ้โหยกไม่ได้เหมือนกันว่ะ <laughs> ก่อนที่จะเล่นนะต้องเสริมกล้ามเนื้อด้วยโปรตีนก่อนไหมครับ
ดีครับซื้อได้ที่ Facebook ก็ได้ครับหรือว่า Shopee Lazada ได้หมดเลยครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ฝาก
ใช่ครับเป็นลิงก์กดได้เลยครับ
L-Carnitine ของ Insense ด้วยนะครับ
คู่กันได้เลยครับ1สกู๊ปก็จะได้ประมาณ34กรัมถ้าทาน2สกู๊ปก็จะได้34กรัม
หนึ่ง โปรตีนนี่คือเราต้องกินกี่กรัมอะ
ก็จริงๆถ้าเอาง่ายๆก็คูณ2น้ำหนักตัวน้ำหนักตัวแล้วอะไรก็คูณ2ไป
ผมน้ำหนักตัว80ต้องกินเท่าไหร่วะ160กรัมเลยเหรอ
ใช่ครับประมาณนั้นครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นโปรตีนเสริมซึ่งจริงๆเรากินพวกเนื้อพวกปลาอะไรก็มีโปรตีนอยู่แล้ว
อ๋อ ทำไมถึงทำโปรตีนขายครับ
เราก็ทานมาตลอดครับทานมาหลายแบรนด์เอาจุดแข็งจุดดีเช่นบางเจ้าก็ไม่ได้โจมตีเนาะแต่หมายถึงว่าบางเจ้าคือรสชาติอะไรอย่างเงี้ยครับของเราก็จะอร่อยนิดนึงก็พยายามทำให้ทานง่ายอันนี้ถ้ามีพิเศษตรงนิดนึงคือเรามีพวกวิตามินเยอะแทบจะเรียกได้ว่าวิตามินน่าจะเยอะที่สุดในตลาด
ไปตามซื้อกันได้ที่ Shopee Lazada กันแล้วกันนะครับไปออกกำลังกายแล้วคราวนี้
ใช่ครับ เชิญเลยครับ
เราจะจับปลายแต่ว่าให้มันมีแบบเหมือนจะงอยออกมานิดนึงนะพี่
อือฮึ
เสร็จแล้วเราจะยื่นมือไปข้างหน้า ว่าไปข้างหลัง หมุนไปข้างหลังเลยนะครับ แล้วกลับมานับเป็น1เราจะทำทั้งหมด15ครั้งนะครับ
มันไม่ค่อยได้เนี่ย
1
เฮ้ยเริ่มเมื่อยแล้วว่ะครับ
มา full body เนี่ยเราก็ต้องมีการวอร์มขาด้วยนะครับก็คือเราจะ
ครับ
squat ยืนเท้ากว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยเปิดปลายเท้าประมาณ45องศา
ครับ อือฮึ
โอเคเสร็จแล้วเราจะกุมมือก็ได้กุมมือไว้ดีกว่าง่ายดีครับแล้วก็แทงก้นแล้วก็ค่อยๆย่อ
นี่เหรอ อืม โอ้ยโอ้ย
ใช่ครับแล้วก็ถีบขึ้นมา
โอ้
ดันสะโพกยืนกับท่าเดิม 10ครั้งครับพี่เป๊ะ
ย อันนี้แหละยากละ
พยายามดันสะโพกมาอย่าแทงเข่าก่อนนะครับ
เมื่อยจังเลยอ่ะท่าเนี้ย
อีก2ทีครับโอเค ทีเดียวดันสะโพกผิวไปข้างหน้า โอเคเสร็จแล้วเราก็จะหมุนข้อต่อสะโพกอย่างนี้1
นี่เรายังวอร์มอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านอุ้ย
3วอร์มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นขาก่อนเลยต้นขาด้านหน้า
ครับ เราไม่ต้องวิ่งอย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องครับเพราะเรา
โอเค
dynamic ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับพาไปตรงนี้
ผมคิดว่าการเล่นฟิตเนสจะต้องทำแบบนี้ก่อนแล้วค่อยมาในอันนี้นะ
ไม่ครับ
ไม่จำเป็นเหรอ
เราสามารถ adapt ตรงนี้ได้เลย
เราพร้อมแล้วครับไป ถ้าอย่างผมนี่อยากให้มันลีนขึ้นเนี่ยผมควรจะจัดโปรแกรมยังไงบ้างครับ
เราจะต้องเน้นไปทาง cardio เราจะเน้นเป็นการเดินเพื่อให้อยู่ในโซน 2
โซน 2 คืออะไรอ่ะ
มันคือความเหนื่อยของร่างกายของเราครับ ระดับ1เนี่ยจะอยู่ในสามารถคุยกับเพื่อนแบบชิวๆได้เลย พอขึ้นมาโซน2เนี่ยก็จะเริ่มแบบอาการเหนื่อยขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็ยังคุยได้อยู่ พอโซน 3 ก็จะเริ่มคุยไม่ค่อยชัดแล้ว โซน 2 ก็จะอยู่ประมาณ 103 บวกถึง 135
Heart rate ใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้เดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ
ไหมครับ เล่นให้ดูโอเคคัรับ
โอเคต วนี้เขาจะเรียกว่า leg extension นะครับ เราจะนั่งหลังชิดติดเบาะก้นไม่ลอยจากเบาะนะครับแล้วเราก็จะกำ grip ตรงนี้ไว้ด้านข้าง เสร็จแล้วเราจะให้เบาะแล้วก็จุดหมุนอยู่ตรงกันตรงนี้ ครับแล้วก็เราจะงัดปลายเท้าขึ้นมาเพื่อล็อกเบาะเอาไว้ไม่ให้มันลอย เสร็จแล้วเตะขึ้นมาเกร็งค้าง เอาไว้ตรงนี้ 1 วิแล้วก็ค่อยๆลงจุดกล้ามเนื้อที่เราจะได้ก็คือ quadriceps ก็คือต้นขาด้านหน้าตรงนี้นะครับ
อือฮึนี่เหรอ
ใช่ครับสองข้างเลย
ฟึบ
แล้วก็ค้างลงหายใจเข้า ขึ้นมาหายใจออกเลยนะครับ เป็นไงครับหนักไหมครับพี่เป๊ะ
สบายเบามากเหมือนไม่ได้ยกอะไรเลยอ่ะ
โอเคครับมา 5 6
<laughs> ขาเนี่ยจะรู้สึกว่าเริ่มร้อนนิดหนึ่งแล้ว
เซตที่3ครับ3
โอ้พอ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  โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวยังใช้ขาไม่ได้รอสักครู่นะครับที่บ้านมีเครื่องนะแต่ก็ไม่เคยใช้เลย
อันนี้ก็จะเป็น Smith Machine นะครับเราจะเป็นในส่วนของ chest นะครับ ก็คือหน้าอก เราจะวางปลายเท้าหัวเข่าหัวไหล่ตรงกันนะครับ เราจะไม่กางออกเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็จะไม่แคบ เราจะวางประมาณนี้ ให้ขาเราตั้งฉากกัน วัดระยะโดยนิ้วโป้งอยู่ตรงมุมศากตรงนี้นะครับ ข้อมือ over ไว้ บีบสะบัก ดันขึ้นแล้วบิดให้ข้อมือตั้งฉากกัน เสร็จแล้วเราจะแทงศอกลงมา ให้บาร์เราแตะตรงอกเรา หรือตรงใต้ราวนมเรานะครับเสร็จแล้วเราก็จะดันกลับไป หายใจออก ผ่อนลงมา หายใจเข้า โอเคครับพี่เป้
3 เซตเหรอ15 ครั้ง
เราจะข้อมือ over ไว้ก่อนครับ
นี่เหรอ
ใช่ ดันแล้วบิด มันจะแขนเราจะตั้งฉากกันพอดีนั่นแหละ ค่อยๆ แทงศอกลงมา ค่อยๆผ่อนลง
นี่นะครับ
กางศอกนิดนึง แล้วก็ดันกลับ ครับ
ฟึบ
พี่เป้ดันตัวขึ้นหน่อยครับ ดันตัวพอให้มันอยู่ตรงใต้ราวนมเรา โอเค แล้วก็ค่อยๆแทงศอกลงมา
เอาใส่สัก100 โลอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ครับมาสุดท้ายแล้วครับพี่เป้ แล้วก็บิดเข้า ต่อมาเราจะใส่น้ำหนักแล้วนะ
อ๋อเหรอเอาใส่ซะหน่อยเถอะ
เดี๋ยวลองจากน้อยไปมากก่อนนะครับ 2.5 พอครับ
ไม่เข้ากับเราเลยอะ ใส่ให้มันสักใหญ่ๆสัก80 โลเงี้ยมีป่ะ <laughs> โอ้ยเบาเหลือเกิน
4
ยกไปหลับไป
5ลงช้าครับช้าเก่งอก แล้วดัน อย่าห่อไหล่นะครับ
เฮ้ยเริ่มเมื่อยแล้วเว้ย
เอาพี่เป้มาครึ่งทางแล้วครับ
ครับ ครึ่งทางเองเหรอ
ครับ15 ครั้งนะ พี่เป้ยังไม่ครบเลยครับ
เอา
อีก3 ครั้งครับ
ก็เหนื่อยอยู่ 2.5 กิโล ไม่ตอบละ
อันนี้จะเป็น Machine Shoulder Press ครับ คือข้อดีของ Machine อ่ะเราสามารถเข้าไปนั่งแล้วก็สามารถดันเล่นได้เลย โดยที่ไม่ต้องจัดมุม position อะไรใดๆ เราจะนั่งหลังชิดติดเบาะนะครับ เราจะจับตรงโซนด้านในนะครับ พับศอกเข้านะครับ เสร็จแล้วเชิดอกขึ้น เชิดอกไว้ตลอดเลยนะครับ เราจะไม่ห่อไหล่แล้วดันอย่างนี้นะ เราจะยืดอก ผายอกขึ้น กลับไปหายใจออก กลับมาจุดเริ่มต้นหายใจเข้า
มา เบาจังเลย
จำนวนครั้งเท่าเดิมครับ15 ครั้ง3เซต
โอ้ยเมื่อยแล้วอ่ะ
6
โอ้ยไม่ไหวโอ้ยเดี๋ยวก่อน กล้ามเนื้อนี้ไม่มีแล้วมั้งต้องไม่ได้ใช้งานเดี๋ยวผมแสดงให้ก็ได้ว่าคานกลับมาให้เลยตอนนี้เมื่อยแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมครับเราจะมาดูเทรนเนอร์ของผมกันครับระหว่างที่เราพักเนี่ยอันนี้มันอันละกี่กิโล
94อ่ะพี่
94 กิโลเสียบได้สุดท้าย80 โล
89
89 โลนะครับท่านผู้ชมอันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
106ครับ
106 จะยก 89 โลได้ไหมจริงนี่จริง โอ้โห
ผมไม่ค่อยได้ เล่นนานแล้วนะตัวเนี้ย
ว้าว
ไม่ได้เล่นนานมากเลย
เดี๋ยวผมจะบอกให้ทางเจ้าของฟิตเนสให้เสียบให้ครบรูนะรูสุดท้ายยังเสียบไม่ได้เลย
นี่
<laughs> เมื่อกี้ผมรู้เทคนิคแล้วเขาจะเอาอันนึงเข้ามาก่อน เราได้อันเดียวนี่แหละ พอดีกว่า <laughs> นี่ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นหน้าท้องนะครับถ้าเราจะทำท่านี้เราจะต้องทำ cat cow
ผมต้องนั่งใช่ไหม
ท่าโยคะให้ได้ก่อนข้อมือข้อศอกหัวไหล่เราจะตั้งฉากกันนี้นะครับแอนก้นเงยหน้ามองตรงไว้ เสร็จแล้วเราจะม้วนสะโพกกับคอเข้ามาบรรจบกันรู้สึกว่าท้องถูกเกร็งอยู่
โอเคโอเค
เราทำแบบนี้ สัก5 ครั้งให้รู้สึกว่าเราชิน มันจะลิงก์กับท่าที่เราจะทำในตอนนี้ก็คือเราจะต้องใช้หลัง ติดกับพื้นไว้เสมอหลังเราจะไม่ลอยเราจะยกขาขึ้นมาดันสะโพกขึ้นมาให้หลังไม่สามารถสอดเข้าไปได้เลยผลักขาออกไปเสร็จแล้วเราจะแขนเหยียดตรงนี้วาดขึ้นไปข้างบน แล้วกลับมา หายใจออก จังหวะเหยียดหายใจเข้า
ตอนนี้แขนก็หมดแรงแล้วเนี่ย
ใช่แล้วก็พยายามฝืน แล้วก็ วาดกลับมา เก่ง หายใจออก15 ทีครับ
โอ้ยท้องเก่งนะดู
กลับมาช้าๆ slow motion
สโลมันก็ยิ่งเหนื่อยสิ
tempo เท่าใต้เลย ปึ๊บ ช้า ปึ๊บ9 13ปล่อยเลย
ให้คนเขาหามอย่างนี้กลับขึ้นรถนะเนี่ย ท้องได้ทำงานไม่รู้จะนั่งได้หรือเปล่านี่ท้องเก่งมากเลยอะแขนก็เจ็บท้องก็เจ็บขาก็เจ็บต้องสู้เดี๋ยวจะปิด EP แล้วมา
แล้วก็ว่ากลับมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะยืดเป็นกล้ามเนื้อ hamstring นะครับ
โอ้ยเอ้ยตึงโอ้ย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 ตึงครับ
แล้วก็อีกรอบหนึงนะ relax นะครับ
โอ้ยโอ้ย
โดยปกติเราจะ ยืดค้างไว้ประมาณ 10-15 วินะครับ
เล่นเสร็จแล้วยืดกับเล่นเสร็จแล้วไม่ยืดต่างกันยังไงครับ
เราไม่ยืดเลยเงี้ย
ครับ
การตึงตัวบางคนจะเป็นตะคริวก็มีครับเช่นผมครับตะคริวจะขึ้น
เออโอ้ยตึงอีกแล้ว
อันนี้จะเป็น ตรงก้นนะครับ
โอ้ย
อีกรอบนะครับพี่ โอ้รอบที่2นี่ยืดได้เยอะเลย
โอ้ย
นะต่อมาก็จะเป็นขาหนีบ นะครับต้นขาด้านในของเราเสร็จแล้วจะนอนคว่ำนะครับ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บไปหมดเลยครับตอนนี้เหมือนเป็นการทรมานตัวเองแห่งปี
อันนี้จะเป็นข้อเท้า
โอ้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 ย โอ้ยโอ้โอ้
มาเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวต้าจะยืดแบบทั้งตัวให้ โอเค
โอเคมา
เป็นหัวไหล่นะครับ
โอ้ย
รู้สึกตึงที่หัวไหล่ไหมครับ
ตึงครับ
ต้นแขนด้านหลังรู้สึกใต้ท้องแขนไหมครับ
รู้สึกครับ เอ้ย ไม่ตึงได้ไงครับเนี่ยโอ้ยไม่มีคลิปไหนเลยที่เราจะปิด EP ไปได้แบบนี้นะครับเราไม่ไหวแล้ว
อย่างหน้าท้องครับเวลาเราปวดหลังล่างนะครับหรือว่าเกิดจากแกนกลางลำตัวเราไม่แข็งแรงด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ผมปวดหลังบ่อย
ใช่ครับ อย่างพี่เป้เล่นเทนนิสใช่ไหมครับเวลาสวิงต้องบิดลำตัวเนี้ยจำเป็นจะต้องเกร็งหน้าท้องแล้วบิดเราจำเป็นจะต้องมีการเสริมแกนกลางลำตัวให้มากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันอาการบาดเจ็บในอนาคต
ทำไงนี่น่าสนใจมาก
ก็คือเราต้องเสริมแกนกลางลำตัวไม่ว่าจะเล่นเป็นท่า crunch หรือว่าเป็นการ lying leg raise ก็คือเตะเข่าขึ้นมานะครับพอแกนกลางลำตัวเราแข็งแรงมากขึ้นอาการบาดเจ็บเราก็จะน้อยลงไม่ใช่ว่าหายขาดนะครับอันนี้ต้องพูดกันตรงๆว่าบางคนเนี้ยเวลาก้มเก็บของเนี่ยก็จะมีการงอตัวซึ่งโดยหลักทั่วไปธรรมชาติของเราจะไม่เกร็งตัวแล้วก็เกร็งหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการเพื่อป้องกันดีกว่า
ครับ วันนี้ขอบคุณน้องต้ามากเลย ไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากก็ปวดเมื่อยทั้งตัวนะครับขนาดมานั่งที่นี่เขายังลากมานั่งเลยเราแทบจะเป็นของเหลวอยู่แล้วล่าสุดผมจำได้ว่าไปตีเทนนิสก็แทบจะโยนไม้ทิ้งตีไม่ไหวอะผมว่าถ้าคนออกกำลังกายสม่ำเสมอคงไม่รู้สึกเหมือนผมหรอกนะพูดแบบหรูๆแล้วกันหวังว่าคนไทยจะสุขภาพดีนะครับจะสุขภาพดีดีไม่ดีนะครับก็ต้องเสริมด้วยตัวช่วยนะตอนนี้นะครับ iHerb ผมนี่ก็ทำ Incense อยู่นะติดอันดับ top แบรนด์ใน Lazada Shopee TikTok นะครับก็มีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเสริมอาหารไม่ว่าจะเป็นความสวยความงามนะครับแล้วก็นี่เลยเป็น L-Carnitine นะก็ต้องกินจริงๆต้องกินก่อนออกกำลังกายช่วยให้มันเผาผลาญนะครับไปดูได้เลยว่ารีวิวเราเยอะมากทั้ง Shopee ทั้ง TikTok เนี่ยก็มีคนรีวิวแบรนด์นี้เป็นหมื่นๆคนเลยนะครับก็อยากให้ช่วยการสนับสนุนนะเป้ ไอเฮิร์บไม่ค่อยได้ออกมาพูดว่าเรามี Incense นะจึงบอกว่าจริงๆ Incense เป็น House Brand ของบริษัทผมเองนะแล้วก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะครับผมเราจะได้มีคลิปดีๆให้ดูอย่างนี้ต่อไป ในการเล่นเครื่องบินนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีความฟิตทางด้านร่างกายนะครับ ก็คือเราต้องยกเครื่องบินให้ได้ <laughs> เผื่อเวลามันตก <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะได้มีสุขภาพที่ดีในการทำงานปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นปีที่หนักสำหรับคนไทยนะ คนที่ทำงานหนักอยู่แล้วก็อาจจะทำงานหนักขึ้น แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ สุขภาพจิตก็ดี สุขภาพใจก็ดีมีสิ่งสำคัญนะในการที่จะทำให้เราเนี่ยก้าวเดินต่อไปนะครับทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้กันละกัน ใครอยู่แถวบางนานะ S365 ฝากสนับสนุนฟิตเนสที่นี่ด้วยนะครับ รับรองว่าเทรนเนอร์ที่นี่ PT ที่นี่นะครับ ก็เป็นกันเองมากเลยนะ ก็อยากให้เปิดใจมาออกกำลังกายกันครับทุกคนครับ วันนี้เป้ ไอเฮิร์บลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อันนี้เป็นมอบเสื้อนะครับสำหรับผู้ที่มาใช้บริการที่ฟิตเนสเรานะครับมอบเสื้อให้ครับพี่เป้ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ เพื่อร่างกายที่แข็งแรง
เสื้อเขาไซส์แบบว่าสามารถเพิ่มมวลกล้ามเนื้อได้อีกเยอะเลย
ใส่เลยนะครับ
เพราะว่า
ใส่ปุ๊บก็จะดูตัวใหญ่นิดนึงครับ
โอ้ย โอ้โห
เท่ไปวัยรุ่นเลยครับ
เสื้อใหญ่มาก เสื้อใหญ่มาก
เสื้อก็จะวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
ขอบคุณนะครับ